ทักทายทุกท่านครับกลับมาอีกครั้งครับ ก็เพลงไทยที่ ได้รับความนิยมนะครับในช่วงพุทธศักราช 2521 และก็พุทธศักราช 2522 ครับ เริ่มเพลงแรกด้วยเพลงที่ประกอบภาพยนตร์นะครับ ภาพยนตร์เรื่องชื่นชุลมุนครับเพลงที่ได้รับความนิยมชื่อเพลงยับ
ยับในสวงเขาลวงอก ยื่นนรกใส ตายไม่ตายแต่สุดทนไหวสวรรค์หายง่ายจริงง่ายจัง
แล้วก็อีกเพลงหนึ่งของชาตรีนะครับในปีนี้ อัลบั้มฝนตกแดดออกครับชื่อเพลงฝนตกแดดออก
ฝนตกแดดออกนกกระจอกเข้ารังแม่ไม้ใส่เสื้อทอเรือไปดูหนังฝนตกคนก็แช่ง
และในปี 2521 ก็ มีเพลงประกอบภาพยนตร์ เรื่องรักแล้วรอหน่อย ซึ่งขับร้องโดยวงชาตรีครับ ได้รับความนิยมสูงเช่นกัน
รักแล้วรอหน่อย หากพี่ต้องตายไปเพราะรอน้องจะไปฟ้องยมมาบาล
ซึ่งขับร้องโดยคุณนราธิปกาญจนวัฒน์นะครับ หนังเรื่องนี้คุณสรพงษ์คุณจารุณีเป็นนักแสดงนำครับแล้วก็ในปีเดียวกันครับก็มีภาพยนตร์อีกเรื่องครับชื่อ เรื่องรักเธอเท่าช้างครับ ก็มีเพลงรักกับช้าง ที่ได้รับความนิยมครับ
กลับบ้านเรามารักกับช้าง ไม่มีเรื่องให้ชีช้ำ
ภาพยนตร์ที่ ได้รับความนิยมสูงในหมู่วัยรุ่นนะครับ ชื่อ ภาพยนตร์เรื่อง รักทะเล้นครับซึ่งกำกับโดยคุณสุภัสสรนะครับ ก็มีดาราแสดงนำคือคุณนำภาภูสิทธิ์คุณหมอทรงนะครับและก็อีกเพลงหนึ่งครับเป็นเพลงสนุกๆในภาพยนตร์เรื่องนี้ครับดอกไม้ในรูหู
นั่นดอกอะไรเสียบไว้อยู่ในรู นั่นดอกอะไรเสียบไว้อยู่ในรู ฉันอยากจะรู้ว่าดอกไม้นั้น ต้นกลิ่นมันเย็นหรือจะเป็นดอกมะริวันโอ้ดอกไม้นั้นละคอยฉันละจะได้ไหมเธอคอยฉันละจะได้ไหมเธอนั่นดอกอะไรเสียบไว้อยู่ในรู นั่นดอกอะไรเสียบไว้อยู่ในรู ฉันอยากจะรู้ว่าดอกไม้นั้น จำปีจำปาชบาหรือว่าดอกจันโอ้ดอกไม้นั้นละคอยฉันละจะได้ไหมเธอคอยฉันละจะได้ไหมเธอนั่นดอกอะไรเสียบไว้ใน รู้ ฉันดอกอะไรเสียบไว้อยู่ในรู ฉันอยากจะรู้ว่าดอกไม้นั้น กุหลาบราตรีมาลีหรือว่าอัญชันโอ้ดอกไม้นั้นละขอให้ฉันละจะได้ไหมเธอขอให้ฉันละจะได้ไหมเธอแม่ขอให้ฉันละจะได้ไหมเธอแม่ขอให้ฉันละจะได้ไหมเธอแม่ขอให้ฉันละจะได้ไหม
แล้วในปีนี้ วงอีซึนก็ได้ออกอัลบั้ม The Isn't 78 ครับ มีเพลงสารวัน ที่หลายๆคนรู้จัก หลังจากอัลบั้มนี้คุณอัศนีก็ได้ออกจากวงอีซึนไปครับ
พลับพลึงกำลังช่อใหม่ปลูกเอาไว้อยู่ในแดนดง รูปหล่อก็ออกมาโค้ง รำวงรำวงสารวัน สารวันลุกขึ้น ลุกขึ้นลุกขึ้นสารวัน ลุกขึ้นก่อนสารวันเอ๋ย
และเพลงสุดท้ายในปี 2521 อีกเพลงครับ ที่คุณจรัลมโนเพ็ชรร้องไว้ ก็เป็นที่ชื่นชอบของหลายคนครับ ชื่อเพลงรักเตี่ยว
อู้กันดีดี เฮามีไมตรีต่อกัน
เฮ้ยมีบ่มี มันบ่สำคัญ สำคัญที่ว่าคิงลักเตียวห้าห้าห้าคิงยัง
ข้ามมาในปีพ.ศ. 2522 ครับ ก็มีวง Hot Pepper Singer เป็นวงทรีโอนะครับ 3 คน ก่อตั้งวงโดยคุณปาจินทรงเผ่านะครับ แต่ต่อมามี นักร้องหญิงท่านหนึ่งออกไปก็เลยเป็นดูโอนะครับ เพลงที่ได้รับความนิยม ในช่วงนั้นคือเพลงคนร้อยเล่ห์ครับ
อย่ามาซ้ำอ้อยคนร้อยเล่ห์ หัวใจโลเลล่อหลอกไว้
และก็มีนักร้องหญิงอีกหนึ่งท่านนะครับ ที่ได้ทั้งแชมป์รางวัล รวมถึงร้องเพลงสากล ไว้เยอะแยะเลยนะครับ ก็คือคุณณธิดาแก้วบัวสายครับ กับเพลงไทยที่ค่อนข้างจะสนุกสนุกครับ จำกันบ่ได้กา
จำกันบ่ได้กา หรือจำกันบ่ได้ จำกันบ่ได้กา หรือจำกันบ่ได้
แล้วก็มีเพลงของวงสตริงอีก2วงนะครับ ที่ได้รับความนิยม วงแรกคือวง Grand X ครับ กับอัลบั้มลูกทุ่งดิสโก้ครับ เป็นเพลงสนุกๆครับ
ช่างเถิดคนงามขอปล่อยตามตามวาสนา
แล้วก็อีกวงหนึ่งครับวง Royal Spice เจงกิสข่าน ขับร้องโดยคุณสุนทรสุจริตฉันท์นะครับ ได้รับความนิยมมากมายเลย
เขาคือราชสีห์ เจงเจงเจงกิสข่าน ลุกไปที่ไหนใครอยากท้าไม่เปิดทางรับคุณคนเจงเจงเจงกิสข่าน
และนี่ก็เป็นเพลง เป็นพัฒนาการนะครับก็เริ่มจะมีเป็น ทั้งซิงคอมโบมีความเร็วขึ้นมีความสนุกสนานขึ้น ในแนวดิสโก้นะครับ ถ้าชอบกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับผม
Please click like and subscribe.